แบงก์ชาติ ข้ามไม่ได้น้องไร
ค่ะ
อ้าว แล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์นรพุทธ เหมือนตอบโต้กับคุณเผ่าภูมิและกระทรวงการคลังเลยนะเมื่อวานเพิ่งนำเสนอไปถูกไหม และผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ง่ายๆนะ ล่าสุด ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์ก คุณเศรษฐพุทธ ถึงประเด็นที่รัฐบาลหรือกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีว่าการรวมถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการเผ่าภูมิพูดถึงการทบทวนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อ ปัจจุบันเนี่ยคือ
ค่ะ
1-3 แล้วใครนะที่เป็นคนแนะนำ ว่าถ้าอยากให้ทำอะไร อย่าไปเรียกร้องให้เขาลดดอกเบี้ย ให้ไปปรับเป้าหมายเงินเฟ้อ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นกลไกอัตโนมัติที่จะทำให้ต้องทำเอง กรอบเงินเฟ้อปัจจุบันคือ 1-3 ซึ่งถ้าฟังจากแบงก์ชาติบอกเดี๋ยวปลายปีนี้ก็จะน่าจะถึง 1 ซึ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยต่ำกว่า 1 ติดลบซะเป็นส่วนใหญ่แต่บอกเดี๋ยวก็จะถึงกรอบ
ค่ะ
คลังก็เลยบอกในทำนองว่า เดี๋ยวกำลังพิจารณาปรับกรอบเงินเฟ้อ ใช่ไหมน้องไบร์ท เป็นต้นว่าถ้าจะเอาขอบล่างคือฟังก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเผ่าภูมิจะบอก กรอบเงินเฟ้อแปลว่ามัน 1-3 มันควรจะอยู่ในกรอบคือประมาณ 2 1 กว่าหรือ 2 กว่าไอ้นี่ยังไม่ถึง 1 บอกจะถึงกรอบ พอใจกับฐานล่างเหรอ มันคนละมุมกัน และถ้าเกิดการปรับกรอบเงินเฟ้อ อาจจะปรับเป็น 3-5 มันเลย
อืม
ต้องทำขึ้นมาอันนี้พูดเล่น เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าผู้ว่าแบงค์ชาติบอกเลยท่านผู้ชม
ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวบลูมเบิร์กค่ะ
การมาทบทวนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้ออาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงนะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยค่ะ
นี่
จะทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาขยายตัวอย่างรวดเร็ว
และนำไปสู่
ต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น
คุณเศรษฐพุทธท่านผู้ว่าบอกกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อ 1-3 ปัจจุบันเหมาะสมอยู่แล้ว
เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนี้
และ
และมีประสิทธิภาพในการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจ โดยความเสี่ยงของการปรับขึ้นกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อจาก 1-3% ในช่วงเวลานี้ก็คือ มันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อที่แท้จริงเพิ่มสูงขึ้น
และก็ย้ำเลย
อัตราดอกเบี้ยปัจจุบัน อันนี้ดอกเบี้ยแล้วนะคะ ไม่ใช่กรอบเงินเฟ้อแล้วนะ อัตราดอกเบี้ยปัจจุบัน
ซึ่งมันโยงกับเงินเฟ้อ
ถือว่าเหมาะสมแล้วที่จะช่วยนำเศรษฐกิจของเราไปสู่ศักยภาพในระยะยาว แต่ถ้าแนวโน้มทางเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปจากที่เราคาดการไว้เราก็พร้อมที่จะปรับตัว ไม่ได้ยึดติดนะกับอัตราดอกเบี้ยปัจจุบัน และมันก็ไม่ใช่มุมมองที่ตายตัวด้วย ประเทศที่มีนโยบายการเงินอิสระกับธนาคารกลาง มักจะมีผลลัพธ์ด้านเงินเฟ้อและเสถียรภาพทางการเงินที่ดีกว่า
แล้วบูมเบิร์กเขารายงานถ้ารายงานแบบนี้ คงจะเป็นแหล่งข่าวซึ่งหลังจากไปคุยกับผู้ว่าแล้วเป็นแหล่งข่าวก็คาดว่าคงจะเป็นใครบอก บอกว่า
วาระการดำรงตำแหน่งของคุณเศรษฐพุทธนะคะในฐานะผู้ว่าการแบงก์ชาติจะสิ้นสุดเนี่ยคือกันยายนปีหน้า
68
ปี 68 โดยคุณเศรษฐพุทธเปิดเผยว่าจะไม่ขอรับการเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งต่ออีกสมัยเป็นสมัยที่2ในปีหน้าไม่นะคะ
อ๋อ นี่แปลว่าท่านผู้ว่าประกาศกับบูมเบิร์กเลย
ว่าท่านจะไม่ขอรับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งอีกสมัยแล้ว
คิดว่าถ้าเสนอชื่อแล้วเป็นรัฐบาลชุดนี้เขาจะต่อไหม อ้าวแต่ว่าไม่เสนอตัว
ค่ะ
อันนี้น่าติดตามเอาเป็นว่าแบงก์ชาติแสดงท่าทีอีกครั้งหนึ่ง ไม่เห็นด้วยกับการปรับกรอบเงินเฟ้อ
และอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันเหมาะสมแล้วกับภาวะเศรษฐกิจ
อ่ะมันก็เป็นประเด็นซึ่งจริงๆนะน่าจะต้องมีการ พูดคุยกัน ใช่ไหม